งามพิลาสแท้จริยาวัตร น้อมไตรรัตน์บูชาปฏิบัติ มั่นในธรรมคงในจิตกุศล เทิดยุคนอวิโรธนะ ไม่คลาดธรรมมั่นคงจิตแท้แม่เอ่ย แม่อ่อนโยนแน่วแน่จริงใส แม่นุ่มนวลแข็งแกร่งแท้ ดุจกาสลอง ราชซ้องความดีไทย เทิดทูนแม่เหย ท่านเจ้าคุณร่วมสืบสานพระราชปณิธานในการทำความดีด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เทิดทูนความดีงามพิลาสกัลยาณีภูษาไทย เรารักในคุณงามความดีของท่านเจ้าคุณ เรารักท่านเจ้าคุณ เรารักจริยวัตรอันงดงามของท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณผู้นำจิตอาสา ท่านเจ้าคุณขวัญใจประชาชน ท่านเจ้าคุณหัวใจงดงาม ท่านเจ้าคุณสิริโฉมงดงามยิ่งนัก เรารักเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี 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 ขอขอบคุณ เพจ Facebook เทิดความดีงามพิลาสกัลยาณีภูษาไทย เรารักเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณีผู้ประพันธ์ จะสังเกตนะคะว่าเจ้าคุณพระนั้นนะคะมีความนอบน้อมกริยาอ่อนหวานอ่อนช้อยนะคะ ขออนุญาตนะคะให้ทุกท่านนะคะได้ชม แหวนที่นิ้วนางด้านซ้ายของท่านเจ้าคุณนะคะ เป็นแหวนเพชรนะคะอยู่ตรงกลางแล้วก็มีเหมือนเป็นแหวนทองนะคะขนาบข้างนะคะกับเพชรนั้นนะคะงดงามมากๆเลยนะคะ การสวม เครื่องประดับที่นิ้วนางข้างซ้าย นิ้วนางคือนิ้วที่4บนมือของมนุษย์นะคะอยู่ระหว่างนิ้วกลางและนิ้วก้อยหลายคนมีนิ้วนางยาวเท่ากับนิ้วชี้ในทางกายวิภาคนิ้วนางอาจมีชื่อเรียกอื่นเป็นภาษาละตินเช่น Digitus mediacinalis นะคะ Digitus annularis นะคะ นิ้วนางไม่ค่อยมีบทบาทเด่นชัดมากนักเพราะเมื่อหยิบจับสิ่งของก็ต้องใช้งานร่วมกับนิ้วอื่นหรือไม่ใช้เลยบางภาษาไม่มีชื่อเรียกสำหรับนิ้วนางด้วยซ้ำสำหรับวัฒนธรรมตะวันตกการใส่แหวนที่นิ้วนางโดยเฉพาะนิ้วนางมือซ้ายสื่อความหมายว่าผู้นั้นได้มั่นหรือแต่งงานแล้วด้วยความเชื่อที่ว่าเส้นเลือดดำที่นิ้วนางมือซ้ายเชื่อมต่อโดยตรงเข้ากับหัวใจ ที่อยู่ข้างซ้ายเช่นกัน อันเป็นตัวแทนแห่งความรักและสำหรับวัฒนธรรมยุโรป การใส่แหวนที่นิ้วนางมือซ้าย หมายถึงการหมั้น ส่วนนิ้วนางมือขวาหมายถึงการแต่งงาน ด้วยเหตุนี้หลายภาษาจึงเรียกนิ้วนางว่าเป็นนิ้วเพื่อสวมแหวน ring finger งดงาม คู่ควร และนอกจากนี้นะคะ เราจะสังเกตเครื่องประดับผมของท่านเจ้าคุณนะคะ ซึ่งประดับด้วย แมลงทับนะคะ เป็น แมลงทับที่ ในโครงการนะคะที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พันปีหลวงในรัชกาลที่ 9 นะคะ ได้ทรง ดำรินะคะ ทรงมีพระราชดำริให้ประชาชนนะคะ ได้ เพาะเลี้ยงแมลงทับนะคะ แล้วก็จะเก็บเฉพาะแมลงทับตัวที่ ตายแล้วนะคะ นำไปทำเครื่องประดับนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะคะ ที่เห็นว่าท่านเจ้าคุณได้นำ แมลงทับนะคะ ที่มาประดับผมนะคะ พร้อมกับดอกไม้นะคะ น่าจะเป็น เครื่องประดับที่เป็น เหมือน จิวเวลรี่นะคะ ออกจะเป็นสีชมพูนะคะ ให้เข้ากับสร้อย ทับทิมนะคะ ซึ่งเป็นสมบัติของราชวงศ์จักรีนะคะ ที่ตกทอดมา ถือเป็นหนึ่งในชุดเครื่องเพชรพระราชมรดกของรัชกาลที่ 6 ที่ทรงพระราชทานให้กับสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี มีเรื่องเล่าว่าความงามของเครื่องประดับอัญมณีที่พระนางเจ้าสุวัฒนาทรงครอบครองนั้นมีเรื่องเล่าจากข้าราชบริพารในพระองค์ เล่าถึงเหตุการณ์ในร้านขายเพชรและเครื่องประดับในสหรัฐอเมริกาว่าเครื่องเพชรส่วนพระองค์ทำฝรั่งตกตะลึงจนตาค้างมาแล้ว วันหนึ่งทั้งสองพระองค์ทรงพระดำเนินผ่านร้านทิฟฟานี่ เสด็จทอดพระเนตรเห็นสร้อยทับทิมในตู้กระจกหน้าร้านก็เสด็จเข้าไปทอดพระเนตร พนักงานขายชาวอเมริกันแสดงอาการเหยียดสตรีผิวเหลืองผู้นี้ แทนที่จะกล่าวต้อนรับกลับบอกว่า Oh it's very expensive ของชิ้นนั้นแพงมากนะ สาวชาวอเมริกันผู้นั้นแสดงท่าทางดูหมิ่นดูแคลนอย่างไร้เหตุผล ทั้งสองพระองค์ไม่ทรงยอมให้ใครมาลบหลู่พระเกียรติได้ง่ายๆ จึงรับสั่งให้ข้าในพระองค์เปิดกระเป๋าเครื่องเพชรออกให้พนักงานขายคนนั้นดู พนักงานคนนั้นถึงกับผงะ เปลี่ยนอากัปกิริยามานอบน้อม ทูลเชิญเสด็จให้เข้าไปทอดพระเนตรข้างใน แต่ก็สายไปแล้ว เมื่อพระองค์ทรงปฏิเสธและประทานบทเรียนแก่พนักงานผู้จองหองกลายเป็นแมวเชื่องๆ ทรงหยิบสร้อยทับทิมที่ทรงมีออกมาเทียบกับของทิฟฟานี่แล้วปรารภเป็นภาษาอังกฤษ แปลได้ว่าของฉันงามกว่า ก็อยากรู้เท่านี้แหละ รับสั่งแล้วก็เสด็จออกมา จากร้านนั้น นี่คือเรื่องเล่าถึงอัญมณีอันทรงคุณค่าที่ประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้ แม้อัญมณีที่ว่าล้ำค่าเพียงใด ยังเทียบไม่ได้กับพระเกียรติคุณของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตน์ พระธิดาพระองค์เดียวในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงถือปฏิบัติมาตลอดพระชนชีพ ประดับไว้ในแผ่นดิน อย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เปรียบดั่งเพชรแท้ อันหาค่ามิได้แห่งราชวงศ์จักรี งดงามคู่ควร พระสนมเอกในรัชกาลที่ 10 เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี